เงินเดือนออกแล้วนะครับ ไปกินปิ้งย่างกันดีไหมนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปกินนะครับ วันนี้ผมมี แอป บันทึกรายรับรายจ่ายนะครับ มาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ต้องการจดบันทึกรายรับรายจ่ายของเรานะครับ เพื่อที่จะเห็นพฤติกรรมนะครับในการใช้จ่ายนะครับ ซึ่งเป็นต้นเหตุของปัญหาที่ทำให้เราเก็บเงินไม่ได้นะครับ ว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเราใช้ค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องใดบ้างนะครับ เสร็จแล้ว ในแอปเนี่ยก็จะมีการแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักๆนะครับ คือใช้จ่ายเพื่อออมลงทุน ใช้จ่ายคงที่ ใช้จ่ายแปรผันนะครับ ใช้จ่ายแปรผันเนี่ยก็คือว่าเงินมันไม่คงที่นะครับ เช่น อาจจะเป็นเงินไปเที่ยวไป ใส่ซองอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวมาเข้าหน้าแอปกันเลยนะครับ แอปในวันนี้ชื่อว่าแอป Happy Money นี่ชี้ให้ดูนะครับ ไปดาวน์โหลดได้ใน Play Store นะครับ หรือ App Store ได้เลยนะครับ คลิกเข้าไป ปึ๊บ อันนี้ผมใส่รหัสอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ผมลองใช้มาประมาณ 1 เดือนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ ปึ๊บ อันนี้คือหน้าต่างของ รายได้รายจ่ายนะครับ อันนี้หลักๆเลยนะครับ อันนี้คือภาพรวมนะครับ เสร็จปุ๊บ ขั้นแรกก่อนที่เราจะใช้งานเนี่ย เราต้องมาที่รายรับรายจ่ายก่อนนะครับ อันนี้เป็นการกำหนดเป้าหมายรายวันนะครับ ว่ายกตัวอย่างเช่น 1 วันเนี่ยผมจะใช้เงินเท่าไหร่นะครับ วันหนึ่งที่ผมตั้งไว้เนี่ยผมจะใช้เงินวันละ 200 นะครับ อันเนี้ยมันก็จะมี 200 ต่อวัน ถ้า ใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะครับ มันก็จะ ตัว ขีดเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นนะครับ โอเค อันนี้ผมมีใบเสร็จละ ผมซื้อของเมื่อเช้านะครับ เป็นวัตถุดิบที่ผมซื้อมาทำอาหารนะครับ เดี๋ยวจะลองเพิ่มรายจ่ายให้ดูนะครับ ใน 1 วันนะครับ กดที่บวก ปึ๊บ เพิ่มรายจ่ายนะครับ วันนี้หมวดหมู่เลือกตรงนี้ก่อนนะครับ หมวดหมู่คลิกเข้ามานะครับ เป็นค่าอาหาร อาหารมื้อปกตินะครับ ใบเสร็จที่ผมไปซื้อของมาจากแมคโครเนี่ย 76 บาท นะครับ ชำระโดยเงินสด มีรายละเอียดเพิ่มเติมไหมนะครับไม่มีก็บันทึกรายการ ปึ๊บ เห็นไหมครับ วันนี้ใช้จ่ายไปละ 76 บาทนะครับ เสร็จแล้ว เมื่อเช้าไปกินก๋วยเตี๋ยวมานะครับ ก็บวกเข้าไปอีกนะครับ เพิ่มรายจ่ายนะครับ ตอนเที่ยงผมไปกินก๋วยเตี๋ยวมาอาหารมื้อปกตินะครับ 30 บาทนะครับ ก๋วยเตี๋ยวที่ไหนทำไมถูกจังนะครับ มันเป็นก๋วยเตี๋ยวในโรงอาหารนะครับ โอเค กินกับเด็กๆ ปึ๊บ บันทึกรายการ โอเค วันนี้ผมใช้จ่ายไปละ 106 บาท เกือบจะครึ่งวงเงินแล้วนะครับ ใช้จ่ายไป 53% นะครับ เสร็จแล้วรายรับเราจะเพิ่มยังไงนะครับ เราก็ไปบวกตรงนี้นะครับ บวก ปึ๊บ เพิ่มรายได้ จากนั้นนะครับก็เลือกหมวดหมู่นะครับ ผมมี รายได้อยู่ประมาณ3ทางนะครับ1เป็น รายได้เงินเดือนนะครับที่ได้เป็นประจำนะครับกับรายได้ งานอีเวนต์นะครับแล้วก็รายได้ขายของตามเน็ตทั่วๆไปนะครับ <coughs> อันไหนที่มันเป็นเงินเดือนเนี่ยผมก็จะบวกเข้าไปนะครับ เงินเดือนผมก็จะมี2บริษัทบริษัทที่1บริษัทที่เป็นคุณครูนะครับบริษัทที่2ก็คือเป็นบริษัทภายนอกนะครับผมก็เลยตั้งไว้2บริษัทนะครับเสร็จปุ๊บถ้ามีมากกว่านี้ก็กดเพิ่มหมวดหมู่นะครับ สมมุติอันนี้ผมได้ค่าจ้างมานะครับ เน็ต ผมได้มา500บาทนะครับ ผมก็จะเป็นค่าจ้าง เป็นอื่นๆนะครับโอเคผมจะเพิ่มเป็นอื่นๆ ปึ๊บรายได้เสริม วันนี้ไปคุมสอบมาได้500นะครับ ได้รับมาเป็นเงินสดนะครับ จากนั้นก็บันทึกรายการ นะครับ รายได้คงเหลือของผมจะอยู่ข้างบนนี้นะครับ 4,069 บาท รายได้ทั้งเดือนนะครับอันนี้เงินสดที่ใช้ไปทั้งเดือนนะครับอันนี้บัตรเครดิตนะครับ เสร็จปุ๊บมันจะมีกรณีที่ว่าซื้อของไปแล้ว เมื่อ 2-3 วันที่แล้วแล้วเราจะมาเพิ่มรายรับรายจ่ายยังไงนะครับให้เรามาที่ ภาพรวมครับ ภาพรวมตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ เลื่อนขึ้นมาหาวันนะครับ หาวันตรงนี้ ปึ๊บ ไม่ใช่ มาที่ภาพรวมนะครับ เสร็จปุ๊บมาที่ด้านบนครับ เลือกเป็นวัน สมมุติเมื่อวานนะผมใช้เงินไป100บาทนะครับแต่ว่าผมลืมบันทึก ผมก็จะไปคลิกที่วันที่เมื่อวาน วันที่27นะครับอย่างวันเนี้ย นะครับยังไม่มีการใช้เงินยังไม่มีรายได้นะครับผมก็บวกเพิ่มขึ้นไป เป็น รายค่าใช้จ่ายนะครับ เมื่อวานผมกินกาแฟไป1แก้วนะครับ40บาท เลือกหมวดหมู่เป็น อาหารเครื่องดื่มเห็นไหมครับจากนั้นก็บันทึกรายการ อันนี้คือในกรณีที่เราบันทึกย้อนหลังนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีสำหรับใครที่ไม่ได้ทำงานเป็นเดือนนะครับมันจะมีอีกกรณีหนึ่งที่ ผมคิดว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นรายรับหรือรายจ่ายยกตัวอย่างเช่นไปยืมเงินของคนอื่นมานะครับอันนี้ถือว่าเป็น ถ้าผมบันทึกเนี่ยผมจะบันทึกว่าเป็นรายรับนะครับสมมุติ บันทึกว่าบวกนะครับ เพิ่มรายได้วันนี้เราไปยืมสมมติเราไปยืมเข้ามา500 เสร็จปุ๊บก็ กดตรงนี้นะครับเพิ่มหมวดหมู่สมมตินะครับ เป็นเงินยืมนะครับ เงินยืมนะครับ จากนั้นก็เซตนะครับก็ยืนยัน เลือกไอคอนนะครับเป็นรูปตังนะครับส่วนสีเนี่ยมันเป็นสีพื้นฐานนะครับ โอเคยืนยัน ปึ๊บ หมวดหมู่เงินยืมเนี่ยเพิ่มเข้ามาละนะครับผมก็คลิกที่เงินยืม เสร็จแล้วก็บันทึกรายการ อันนี้กรณีที่เราไปยืมเข้ามานะครับเสร็จเวลาเราไปใช้คืนเนี่ยเราก็ต้องบันทึกเป็นรายจ่ายนะครับว่าจ่ายคืนเงินยืมนะครับ เสร็จแล้ววิธีเนี่ยมันจะทำให้บางคนเนี่ยมีรายได้ไม่คงที่หรือว่าเงินมันไม่ได้เข้าเป็นเดือนนะครับเราจะใช้วิธีการบันทึกแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วใน1เดือนเนี่ยเราก็จะสามารถสรุปได้ว่าเดือนนี้ เงินเข้าเท่าไหร่เงินออกเท่าไหร่นะครับสำหรับแม่ค้าก็ใช้ได้นะครับเช่นวันนี้ไปซื้อของมาเท่าไหร่วันนี้ขายได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวค่อยเอามาหักลบกลบหนี้กันในแอปเองนะครับอันนี้กรณี รายรับรายจ่ายเสร็จแล้วนะครับจากนั้น หมวดหมู่ถัดไปนะครับก็จะมี ทรัพย์สินหนี้สินนะครับอันนี้ผมลองบันทึกไปเป็น หนี้สินการผ่อนรถนะครับผ่อนรถมอเตอร์ไซค์1คันนะครับ บวกตรงนี้ ทรัพย์สินนะครับถ้าใครมีบ้านก็กดไปหนี้สินใครมีก็ใส่ไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมมีหนี้สินนะครับ มีสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ก้อนนั้นนะครับ 200,000 บาท หนี้สิน เป็นหนี้สินจากที่ไหนหนี้นอกระบบไหมบัตรเครดิตไหมผ่อนสินค้าไหมนะครับหรือว่าเป็นหนี้สินจากทรัพย์สินนะครับของผมเนี่ย เป็นหนี้สิน เครดิตนะครับเป็นครูนะครับกู้ได้เยอะนะครับใส่เป็นเครดิตเครดิตที่1เนี่ยมันคือเครดิตของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะครับผมก็บันทึกไป ปึ๊บเห็นไหมครับตอนนี้ผมมี หนี้สินรวมนะครับ 280,000 จริงๆมีเป็นล้านนะครับผมโอเคหลังจากนั้น หลังจากหมวดของทรัพย์สินหนี้สินถ้าใครมีบ้านมีอะไรเนี่ยก็บันทึกไปนะครับเสร็จแล้วเราสามารถคำนวณผลตอบแทนได้เช่น มีที่ดินก็ใส่ไปนะครับมีเงินฝากก็ใส่ไปมันจะคำนวณว่า มันมีอัตราการขึ้นดอกเบี้ยหรือมีเงินเฟ้ออะไรเท่าไหร่ยังไงนะครับ จากนั้น เมื่อเราบันทึกมาในระยะหนึ่งแล้วนะครับเราก็มาดูตรงวิเคราะห์ผลนะครับวิเคราะห์ผลตรงเนี้ยก็คือจะเป็นสุขภาพทางการเงินแต่อันเนี้ยผมเพิ่งบันทึกได้แค่1เดือนนะครับมันก็ยังไม่มีข้อมูลขึ้นนะครับถัดลงมาเป็นความมั่นคงนะครับกระแสเงินสด เกณฑ์มาตรฐานควรมีเท่าไหร่นะครับอัตราความอยู่รอดได้ถึงเมื่อไหร่นะครับ อยู่รอดได้ 1.2 เท่านะครับของค่าใช้จ่ายนะครับก็ต้องอยู่รอดได้นานนะครับ จากนั้นสภาพคล่อง อัตราหนี้สินจากรายได้ นะครับ 63% ถือว่าเยอะนะครับโอเค จากนั้นก็มีเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมเนี่ยจะเป็น รวมนะครับ มันจะมีอีกเคสหนึ่งกรณีที่อย่างสมมติ บางท่านเป็นผู้หญิงนะครับอาจจะเซตค่าเครื่องสำอางไว้ เดือนละ 2,000 นะครับอย่างผมเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับชอบกินกาแฟนะครับผมจะเซตค่ากาแฟไว้เดือนละ 1,000 นะครับเสร็จแล้วเวลาเราจะเซตแบบเนี้ย เราเซตยังไงนะครับให้เรามาที่เป้าหมายครับ ปึ๊บ จากนั้นก็ กดตรงนี้นะครับเลือกหมวดหมู่ที่ต้องการนะครับ อ๋อขออภัยครับเป้าหมายเนี่ยคือการเก็บเงินนะครับเช่นว่าเราจะเก็บ เดือนละเท่าไหร่นะครับหยอดกระปุกเท่าไหร่ฝากธนาคาร1เท่าไหร่ธนาคาร2เท่าไหร่นะครับเสร็จปุ๊บ เวลาที่เรา มาใช้แอปรายรับรายจ่ายเนี่ยผมเข้าใจนะครับว่าบางคนเนี่ย อาจจะคิดว่า เงินจะใช้ในแต่ละวันยังจะไม่มีเลยแล้วจะเอาที่ไหนไปเก็บนะครับ ให้คิดแบบนี้นะครับว่า ให้เก็บก่อนนะครับสมมติวันนี้เราอาจจะมี50บาทก็ฝึกเก็บให้มันเป็นติดนิสัยในการออมก่อนนะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับค่อยๆมี ถ้าเราเก็บเป็นนิสัยปุ๊บมันก็จะมีนิสัยหรือว่า mindset ที่มันดีขึ้นนะครับเกี่ยวกับการออมเงินนะครับ เราก็มาเซตตรงนี้นะครับฝากธนาคารที่1ฝากเท่าไหร่นะครับอันนี้คือเป้าหมายนะครับ สมมุติผมจะใส่ไป100 100นะครับ กรอกจำนวน ไม่เตือนเตือนประจำ ทุกสัปดาห์ผมจะ สัปดาห์ละ100บาทนะครับมันจะเตือนตอน วันจันทร์ตอนเที่ยงนะครับผมก็กดยืนยันนะครับ เริ่มต้นวันที่28กุมภาพันธ์ ปึ๊บพิมพ์รายละเอียดนะครับบันทึกเป้าหมายนะครับอันนี้เดี๋ยวพอถึงเวลาแอปก็จะเตือนผมนะครับ เสร็จปุ๊บก็จะมีเป้าหมายที่ทำสำเร็จแล้วนะครับที่กำลังทำอยู่นะครับอันนี้มี1นะครับ เสร็จปุ๊บ จากนั้นถ้าจะจำกัดนะครับจำกัด ค่าใช้จ่ายอย่างเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องกาแฟใช่ไหมครับก็ต้องมาที่ งบประมาณครับ งบประมาณ ก็บวกเข้าไป สมมุติผมจะตั้งค่า เครื่องดื่มเนี่ย นะครับ กาแฟเนี่ยให้ไม่เกิน 1,000 บาทต่อเดือน นะครับเสร็จปุ๊บเรามาเซตเป็นรายเดือนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้มันตั้งเตือนตอนไหนนะครับตอนที่งบประมาณถึง 80% นะครับให้มันเตือนเรานะครับเสร็จแล้วกดบันทึกรายการ อันนี้ก็คือเก็บเป็นหมวดหมู่นะครับอย่างใครแต่งรถหรือเครื่องสำอางเนี่ยเราก็มาเพิ่มหมวดหมู่ตรงนี้นะครับเราจะได้แจงรายละเอียดนะครับของสิ่งที่เราใช้ไปในแต่ละเดือนว่ามันเกินงบประมาณไหมนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะแบล็กออกไปนะครับ เสร็จปุ๊บถัดมาก็หมวดหมู่เป็นการสร้างหมวดหมู่เพิ่มตามการใช้งานของเรานะครับ อันนี้แจ้งเตือนรายรับรายจ่ายนะครับโปรแกรมคำนวณนะครับ เสร็จแล้วมันมีคลังความรู้ให้ด้วยนะครับนี่เข้ามาตรงนี้ คลังความรู้นะครับเป็นเกี่ยวกับวางแผนการเงินนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยคือผมจะไม่ค่อยกล้าดูเงินตัวเองว่ามันเหลือเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเห็นดูแล้วมันเหลือน้อยแล้วเรา แบบ ใจเสียนะครับเงินใช้ไปแล้วมันเหลือน้อยเหลือน้อยอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆมันเป็น ความคิดที่ไม่ดีนะครับถ้าเราต้องการจะจัดการเรื่องนี้เราก็ต้องลงลึกลงมาจัดการนะครับหาช่องโหว่หาสิ่งที่เรา จะจัดการได้นะครับ อันนี้ก็มีความรู้ให้ทุกคนไป หาความรู้ดูนะครับ ปึ๊บผมขออนุญาตกลับมาที่หน้าหลักเลยแล้วกัน หน้าหลักก็จะเป็นหน้ารวม ด้านล่างนะครับสัดส่วนค่าใช้จ่าย สัดส่วนค่าใช้จ่าย มีการออมเงินหรือยัง ค่าใช้จ่ายคงที่เท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายแปรผันเท่าไหร่นะครับ แปรผันนี้น่าจะเป็นกาแฟเมื่อกี้นะครับเสร็จปุ๊บมีหนี้สินเท่าไหร่นะครับมีทรัพย์สินเท่าไหร่มันก็จะบอกนะครับ เสร็จปุ๊บ เป็นหนี้ระยะยาวระยะสั้นความมั่นคงสุทธิเท่าไหร่ ความมั่นคงสุทธิติดลบนะครับผม โอเค สุขภาพทางการเงินนะครับต้องรอให้บันทึกไปสักประมาณ2เดือนถึง3เดือนผมว่ามันน่าจะขึ้นนะครับ ถัดมาก็งบประมาณ ค่าใช้จ่ายย้อนหลังนะครับ7วันที่ผ่านมาใช้เงินกับอะไรบ้างนะครับ ค่าใช้จ่ายเดือนที่แล้วค่าใช้จ่ายปีที่แล้วนะครับเป้าหมายผมมี1เป้าหมายละ ฝากเงินธนาคาร1นะครับอาทิตย์ละ100บาทนะครับแจ้งเตือนอันนี้บัตรเครดิตนะครับผมก็ยังไม่ได้ไปเพิ่มนะครับ ตอนแรกที่ผมลองใช้เนี่ยผมลองใช้ในเรื่องของค่าใช้จ่ายก่อนนะครับ โอเค น่าจะมีประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นปฏิทินรายได้รายจ่ายนะครับอย่างวันเนี้ย มันมีรายได้เข้ามาเท่าไหร่รายจ่ายเข้ามาเท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น รายได้มันจะเป็นสีเขียว นะครับส่วนรายจ่ายก็เป็นสีส้มวันไหนที่มีทั้งรายได้รายจ่ายวันไหนมีแต่รายจ่ายนะครับเราก็มาดูนะครับ เสร็จปุ๊บ เสร็จแล้วถ้าเราลืมบันทึกวันไหน เราก็สามารถมากดบันทึกตรงนี้ที่วันนี้ได้เลย ยกตัวอย่างเช่น ลืมบันทึกวันที่ 23 เนี่ยนะครับ ว่างเนี่ยนะครับ ก็มากดบันทึกตรงนี้นะครับ สังเกตดูวันนี้ข้างบนต้องเป็นวันที่ที่เราต้องการบันทึก ประมาณนี้นะครับ อ่ะอันนี้คือค่าใช้จ่ายของรอบวันที่ 1 กุมภาจนถึง 28 กุมภานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นเดือนใหม่มันก็จะตัดไปอีกเป็นเดือนใหม่ นะครับ โอเคสำหรับวิธีการ ใช้แอปนะครับ Happy Money นะครับแอปบันทึกรายรับรายจ่ายก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ยังไงก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์นะครับ ติดตามช่องด้วยนะครับ ถ้ามันมีประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ